เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off The สำหรับแฟนๆ LEGO Ninjago ที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ ก็โดยวันนี้เนี่ยเราก็มีตัวอย่างใหม่ของ LEGO Ninjago มังกรพังงาด part 2มาให้เรารับชมกัน เพราะว่าซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าเขาปล่อยออกมาแค่ 2 ตัวอย่างออกมานะครับ เพราะว่าจากที่ผมไปเห็นในกลุ่มมาเนี่ยเขาก็ปล่อยออกมางั้นก็เราก็มีคลิปที่แบบว่ามาลงแล้วก็เจาะลึกวิเคราะห์ตัวอย่างอะไรก็ตามและการคาดเดาของผมนะสำหรับใน LEGO Ninjago มังกรพังงาต้องบอกก่อนเลยว่า ในมังกรพังงาเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าในภาคนี้เนี่ยจะมีตัวละครอะไรบ้างและก็จะได้ไปเจออาณาจักรไหนบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยรู้สึกมันปล่อยทั้งตัวละครใหม่แล้วก็ตัวละครที่จะมีบทบาทด้วยแล้วก็รวมไปถึงกับตัวละครที่เป็นตัวละครที่ไม่รู้จักและเป็นตัวละครในอาณาจักรใหม่ที่เราแบบว่าก็มันก็คล้ายๆกันเลยอะและก่อนไปรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปใหม่ต่อไปด้วยครับและก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของในภาคที่แล้วก็คือในซีซั่น1ของมังกรพังงาเนี่ยก็สำหรับผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็กรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็จะได้ไปดูซีซั่นก่อนแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าซีซั่น1พี่ยัง spoil ไม่จบเพราะว่ามันเหลืออีกแค่5ตอนที่พี่ยังไม่ได้ spoil เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่นั่งเก็บภาพรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะรีบทำเพราะว่าตัว LEGO Ninjago เนี่ยเขาบอกว่าจะปล่อยมาในช่วงเดือนตุลาเนี่ยพี่ก็จะรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเอาละผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้นเราไปรับชมกันเลย เริ่มจากตัวอย่างแรกก่อนเลย อันนี้เป็นของอันที่1ก่อน อันนี้จะเป็นเปิดเรื่องราวมา อันนี้เป็นเมืองนินจาโก หลังจากที่การประสานนั้นน่ะ มันได้ประสานกันหลายอาณาจักรทั้งหมด 12 อาณาจักรกัน ฉากต่อมาจะเป็นฉากที่อันนี้น่าจะเป็นมันเคยโผล่มาในเซตหนึ่งเนี่ยในของเล่นชิ้นหนึ่งก็คือรหัส 71795 คือ Temple of the Dragon Energy Cross ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิหารแห่งแกนพลังงานของมังกรน่ะ อันนี้น่าจะเป็นวิหารของมังกรน่ะที่มันจะมีแกนพลังงานอะไรบางอย่างหนึ่งเพราะว่าอันนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถรู้ได้ว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เราเนี่ยรู้กันนะเพราะว่าเนื่องจากว่าของเล่นเนี่ยเขาก็ทำออกมาแต่ก็ไม่ได้ spoil กับเรื่องของวิหารของมังกรเลยอะฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่พวกอารีกับโซระและ Wi-Fi หรือไอ้เจ้าตัวอันตรายเนี่ยอันนี้พี่ยัง spoil ไม่จบเพราะว่าเนื่องจากไอ้ตัวนี้เนี่ยมันปรากฏตัวออกมาในตอน6กับตอน7แต่พี่ยังทำไม่เสร็จซึ่งพวกเขาก็มาที่วิหารของมังกรที่มีแกนพลังงานเนี่ยแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าไอสิ่งที่เราเข้าไปเนี่ยจะมีกับดักอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องมีกับดักอะไรบางอย่างหนึ่งอะ ฉากต่อไปจะเป็นฉากหนึ่งก็คือเป็นตัวละครรู้สึกเป็นตัวละครเก่า ตัวละครเก่าก็คือเจ้าตัวทหารเมโลเปีย อันนี้น่าจะเป็นอีกอาณาจักรหนึ่งก็คืออาณาจักรเมโลเปียน่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมันโคลาจักรวาลกันเลยอ่ะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวนี้มีบทบาทอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าหากเราสังเกตไอ้ตรงข้างขวาเนี่ยไม่รู้มันคืออะไรเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นการไล่ล่าพวกเหล่านินจาก็ได้นะอันนี้เป็นการคาดเดาผมนะอันนี้เนี่ยไม่มีทฤษฎีว่าไปค้นหาเว็บไซต์อะไรต่างๆนะฉากต่อมาจะเป็นฉากที่ใครก็ได้จับมือกับ Wi-Fi ไอตัวอันตรายข้าคืออันตรายเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยน่าจะเอามาแทนตัวละครสกายเลอร์ได้อะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าสกายเลอร์จะปรากฏเปล่าเพราะว่ารู้สึกสกายเลอร์เนี่ยไม่ได้ปรากฏแน่เลยอะ ฉากต่อมาจะเป็นตัวละครเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งไอตัวหินเนี่ยแล้วก็มีพลังงานเนี่ยรู้สึกว่าผมคาดเดาว่าเป็นโคอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโคมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าไอตัวอย่าง2เนี่ยมันมีการปล่อยออกมาว่ารู้สึกไอตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นโคก็ได้อะแล้วก็ในฉากต่อมาเนี่ยก็คือ จะสังเกตได้ว่าทั้งไคกับเจ้าไอตัวอันตรายเนี่ยมาไปสถานที่หนึ่งอ่ะโดยไปเอาเจ้าตัวแกนพลังงานของเจ้าตัวมังกรหนึ่งอ่ะอันนี้เนี่ยไม่มั่นใจนะว่าอาจจะใช่ที่ผมคาดเดาหรือเปล่าอ่ะฉากต่อมาจะเป็นฉากที่โซระสู้กับวิญญาณฉากนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่โผล่มาในเซตของไอ้ temple ของมังกรเนี่ยแล้วก็ฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่ตัวนีย่าเนี่ยต่อสู้กับเจ้าตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นใครเพราะว่ารู้สึกผมคาดเดาว่าเป็นเจอ่ะเพราะว่าเรายังไม่เห็นเจอ่ะปรากฏตัวมาเลยแต่เห็นแค่โคอย่างเดียวอ่ะแต่ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะปรากฏมาหรือเปล่าอ่ะเราต้องรอติดตามผมเพราะว่ารู้สึกว่านีย่าเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับไอ้เจ้าตัววิญญาณแห่งวิหารได้เพราะว่าวิญญาณแห่งวิหารเนี่ยปกป้องอะไรบางอย่างหนึ่งเพราะว่าน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่แบบว่าอาจจะเป็นหนอนนะเพราะว่าหนอนโดนสาปก็เพราะไอ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่าอ่ะอันนี้คาดเดาเอาเลย และตัวละครต่อไปก็จะเป็นตัวละครใหม่เลยตัวละครใหม่นี้พี่ไม่มั่นใจว่าเขาคือใครกันแน่แต่ผมมองแล้วก็คล้ายๆเหมือนมีสี่แขนเนี่ยไม่ใช่กามาดอนแต่นึกถึงเป็นโฟอาร์มากกว่าในเบนเทนน่ะแต่คงว่าไม่ใช่หรอกแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มาจากอีกอาณาจักรหนึ่งคล้ายๆกับว่าตัวนี้มันต้องออกแนวเป็นญี่ปุ่นหรือไม่ก็ดาราคันน่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยไอ้ทรงนี้เนี่ยคล้ายกับดาราคันมากเพราะว่าถ้าหากเราสังเกตไอ้ตรงชุดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีการปล่อยพลังงานอะไรแบบว่านะคือแบบเขามีพลังอีกพลังหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นพลังอะไรแล้วก็เราสังเกตตรงเสื้อนะไอ้ตรงที่เขาเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีเหมือนสัญลักษณ์เขียนอะไรบางอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนคล้ายๆว่า อาจจะเป็นชุดของญี่ปุ่นก็ได้หรือผมอาจจะคาดเดาไว้ก่อนฉากต่อมาก็จะเป็นฉากของมังกรอันนี้เนี่ยก็คือมังกรตัวที่ปรากฏตัวออกมาในตอน2และตอนที่10ในซีซั่น1เนี่ยอันนี้เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่ายัง spoil ไม่จบเหมือนกันเพราะว่ามันยังเหลืออีก5ตอนที่พี่ต้อง spoil แล้วก็ ต้องหาเก็บรายละเอียดภาพต่างๆ เพราะว่าพี่จะรีบ spoil ให้เร็ว เพราะว่าซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้มังกรตัวนี้เนี่ยมันเป็นมังกรต้นกำเนิดของพวกอิมพีเรียม เพราะว่ามังกรพวกนี้เนี่ยได้รับพลังมาจากพวกอิมพีเรียมนั่นเองอ่ะก็คือเป็นต้นกำเนิดของมันอ่ะแต่ยังไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแกนพลังงานของเจ้าตัวนี้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมาในตอนซีซั่น2เนี่ย ซีซั่น2เนี่ยอาจจะจบเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปโผล่มาอีกภาคหนึ่งภาคไหนก็ไม่รู้อ่ะต้องรอติดตามผม วิดีโอต่อมาจะเป็นวิดีโอตัวอย่าง2ออกมานะครับ ก็คือในฉากนี้จะเป็นพวกเหล่านินจาเนี่ยที่ได้มาอยู่ที่สถานที่ของอาราสปิสึแล้วก็เป็นสถานที่ลับที่พวกเขาเนี่ยก็ใช้ยาพาหนะหรือว่าสืบหาต่างๆ แต่ถ้าหากเราสังเกตในตัวละครต่างๆเนี่ยเราสังเกตตัวละครซ้ายดูนะ เพราะว่ารู้สึกตัวละครซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครใหม่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวละครอย่างพิกโซก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าผมอ่ะค่อนข้างสังเกตเลยนะว่าไอ้ข้างซ้ายเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ แต่เราต้องรอติดตามนะว่าเขาเป็นใคร อาจจะเป็นพิกเซลหรือไม่ก็เป็นตัวละครใหม่ก็เป็นได้เลย หรือจะเป็นตัวละครอย่างยูเฟรเชียตัวละครธาตุลมคนใหม่นั่นเอง แต่เรายังไม่รู้นะว่าเธอจะมีบทอะไรหรือเปล่า เราต้องรอติดตามกัน ฉากต่อมาจะเป็นฉากของไอตัว เมืองนินจานั่นเอง ซึ่งถ้าหากเราสังเกตนะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการประสานไหวเนี่ยมันก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าการประสานไหว After Shock เนี่ยมันก็อย่างว่าเกิดขึ้นทุกครั้งทุกครั้งมากมายมาก ไอฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นนึกถึงฉากเดียวกับในที่อารีกับโซล่าเนี่ยไปแข่งสปีดเวย์5,000 ล้าน แล้วก็พวกนินจาเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังเนี่ยโดยการปิดผนึกการประสานไหวนั่นเอง เพราะว่าโดยการประสานไหวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งมากมาย เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าการประสานไหวเนี่ยหยุดได้อย่างไรบ้าง โดยฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากที่ตัวของโซล่า ลียาและเรยูเนี่ยมาสถานที่หนึ่ง ผมไม่มั่นใจอ่ะ มันเป็นสถานที่ไหนเหมือนเป็นคล้ายๆกับสถานที่ อาณาจักรอียิปต์หรือไม่ก็คล้ายๆกับอาณาจักรของเหล่าเซอร์เพนทีนเนี่ย อันนี้แหละเรายังไม่รู้นะว่าเขาไปปรากฏตัวที่ไหน เราต้องรอติดตามในตอนต่อไปว่าเขาจะปรากฏมาตอนไหน อย่างต่อมาก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ตัวพลังงานของมังกรเนี่ย เรายังไม่รู้นะว่าพลังงานมังกรเนี่ยมันจะมีที่มาอย่างไร เพราะว่ายังไม่ถูกเปิดเผยข้อมูลออกมาทางเว็บแฟนดอมเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยเพราะว่าอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหา spoil ออกมาก็ได้ ฉากต่อมาผมก็จะเป็นฉากที่ตัวละครที่จะมีบทบาทนั่นเองครับ ก็จะมีทั้งโดราม่าและก็ตัวละครอย่างด็อกเตอร์ราโลและตัวละครต่อไปจะเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่า จะเรียกว่าเป็นคู่ปรับหรืออะไรก็ตามเนี่ย เธอคนนี้เนี่ยก็คือคนที่เครียดแค้นกับเจ้าตัวโซล่านั่นเอง ก็คือเธอก็คือจอร์ดาน่าเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ เธอเกี่ยวกับทดลองเกี่ยวกับเรื่องของภูเขาไฟอ่ะแต่ว่าเธอเนี่ยถูกแย่งซีนเพราะว่าโดยเจ้าตัว โซลาเนี่ยแต่ตัวของเจ้าจอร์ดาน่าเนี่ยเขาก็เครียดแค้นมากเลยอะเขาจะกำจัดมันให้ได้อะแต่เรายังไม่รู้นะว่าจอร์ดาน่าเนี่ยเธอจะมีบทอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับภูเขาไฟเนี่ยเราต้องรอดูกันฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่จักรพรรดิปีดีอย่างเบียทริกซ์เนี่ยก็ได้มายืนตำแหน่งแทนเจ้าตัวแรปตันเพราะว่าแรปตันเนี่ยทำภารกิจล้มเหลวมากมายมากแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยเจ้าตัวเบียทริกซ์เนี่ยเขาจะกำจัดกับพวกเหล่านินจาแล้วก็พวกมังกรเนี่ยเขาไม่สนแล้วก็คือมีแค่กำจัดในฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากที่พวกเหล่านินจาเนี่ยก็มากำจัดพวกในอิมพีเรียมอ่ะอันนี้เนี่ยหากเราสังเกตในวิดีโอเนี่ยก็คือเขาเนี่ยก็มากำจัดกับพวกอิมพีเรียมให้หมดเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันเนี่ยไปทำอะไรสิ่งที่ผิดฉากต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฉากของไรยูรู้สึกว่าน้องอาจจะมีบทน้อยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเรายังไม่รู้นะแต่เห็นว่าน้องอาจจะมีบทก็คือโดยการให้พลังให้กับตัวของโซล่าเนี่ยแต่น้องก็น่ารักนะผมก็แคปหลายหลายอันเลยอะที่แบบว่าน้องมองมาสิ่งไหนก็น่ารักน่ารักหมดเลยอะโดยฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากที่พวกเหล่านินจาเนี่ยก็คือโดยพวกเขาเนี่ยไปที่อาณาจักรหลายอาณาจักรมากนอกจากอาณาจักรพวกอิมพีเรียมหรือแมกเนสหรือไม่ก็อาณาจักรเมคาเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไปตั้ง3อาณาจักรแต่มันเหลืออีกประมาณไม่กี่อาณาจักร9อาณาจักรนั่นแหละแล้วก็ฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่ไคเนี่ยได้ ขี่มังกรกับเจ้าตัวไวไฟหรือว่าไอตัวอันตรายนั่นเองในฉากถัดไปเนี่ยก็คือตัวโซล่ากับนีย่าเนี่ยเหมือนกับว่าเขามาหาอะไรบางอย่างหนึ่งอะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเธอมาหาอะไรแต่หากเราสังเกตนะไอตัวข้างหลังของโซล่าเนี่ยมีรูปแมวนะเพราะว่าเธอเนี่ยชอบแมวแน่ๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบว่าชอบเลยอะในฉากต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของตัวละครโคและก็ยังมีตัวละคร2ตัวที่เรายังไม่รู้จักแต่เรารู้จักก่อนก็คือตัวซ้ายแต่ตัวขวารู้จักแต่ตัวซ้ายไม่รู้จักตัวขวาก็คือเจ้าเซอร์แพนทีนั่นเองหรือเจ้าตัวฮิดโดรไบรอาณาจักรไอตัวเผ่าฮิดโดรไบรนั่นเองแล้วก็อีกทางซ้ายเนี่ยไม่รู้เขาเป็นใครแต่ใส่หมวกเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเหมือนมนุษย์วิหกอ่ะเหมือนน่าจะเป็นอาณาจักรหนึ่งก็คืออาณาจักรวิหกอ่ะก็คือถ้าหากใครจำได้นะครับว่าวิหกเนี่ยมันก็คือนกวิหกอ่ะหากใครเคยดูโดเรมอนเรื่องไอ ในวิหกอ่ะหรือไม่ก็ใครเคยดูหนังเรื่องซูเปอร์เคยดูการ์ตูนฮีโร่โทคุอย่างซูเปอร์เซตายะ พบการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนนั่นเองคล้ายๆกันเลยอ่ะ น่าจะเป็นฉากเดียวกับที่นีย่าเนี่ยมาเจอกับโคนั่นเองในฉากต่อไปเนี่ยโคเนี่ยก็ได้ขี่กับเจ้าตัวมังกรสายฟ้านั่นเองและเขานั้นก็มาต่อสู้กับเจ้าตัวหุ่นยนต์แต่หากเราสังเกตนะหุ่นยนต์เนี่ยมันมีส่วนประกอบของพวกอิมพีเรียมด้วยแต่ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Shockwave ใน Transformer G1 กับ Transformer ในภาค Bumblebee เนี่ยคือมันมีความคล้ายกันเลยอะลองสังเกตนะเพราะว่าสังเกตไอ้ตรงหน้ามันอะคล้ายๆกับ Shockwave เลยอะในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่ทั้งลอยและอารีเนี่ยมาอยู่สถานที่หนึ่งแล้วก็ถูกธนูเนี่ยโดนโจมตีโดยเรือ Destiny Bounty เนี่ยแต่ไม่รู้นะว่าธนูพวกนี้เป็นของใครแต่เท่าที่รู้ก็คือไอ้ตัวธนูนี้เนี่ยมันไปนึกถึงไอ้ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผมไม่บอกนะว่ามันคืออะไรเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลหรอกแต่ไอ้ธนูที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นอาณาจักรอีกอาณาจักรหนึ่งอะรู้สึกว่าผมคาดเดาไว้ก่อนเลยไอ้ธนูนี้เนี่ยน่าจะเป็นของอาณาจักรหนึ่งอะก็คือ อีกไม่รู้ว่าอาณาจักรไหนสักอาณาจักรหนึ่งอะใน12อาณาจักรนี้เนี่ยผมก็ <laughs> ลิ้นพันและในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่เจ้าตัวโดราม่ากับเจ้าตัวไอตัวอันตรายเจ้า Wi-Fi เนี่ยเขาก็ใช้พลังโดยการใช้ไฟอุกกาบาตออกมาแต่หากเราสังเกตนะหุ่นยนต์ของโดราม่าเนี่ยมันอัปเกรดให้กลายเป็นเหมือนกับเป็นนักแสดงตัวตลกด้วยนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัว Wi-Fi เนี่ยได้รับพลังเป็นอุกกาบาตไฟออกมาได้เลยอะฉากต่อมาจะเป็นฉากที่เรือ Destiny Bounty เนี่ยอาจจะถูก ทำลายหรือว่าถูกโจมตีใครบางคนหนึ่งแต่เรายังไม่รู้นะว่าใครโจมตีอาจจะเป็นอาณาจักร12อาณาจักรสักอาณาจักรหนึ่งอะ ฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่พวกเหล่านินจาเนี่ยมาอยู่ที่อาณาจักรก็อาจจะเป็นสถานที่ที่ผมเคยบอกไปก็คือเป็นวิหารแห่งมังกรเป็นแกนพลังงานนั่นเองเพราะว่ามันก็คืออันที่ผมเคยบอกไปแล้วก็ผีวิญญาณไอตัวที่มันดูแลรักษาวิหารแกนพลังงานของมังกรในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่มียานพาหนะใหม่แล้วก็หุ่นยนต์ใหม่ด้วยก็อันแรกเลยก็คือเซนดราก้อนพาวเวอร์สปิจิสึเรสคาก็คือรถของเซที่สามารถใช้สปีจิสึได้ก็คือรถที่ไอตัวไอเซเนี่ยสามารถใช้สปีจิสึในการหมุนได้เลยอ่ะก็ของเล่นที่มันปล่อยออกมาเนี่ยแล้วก็เซตต่อมาคือเป็นลอยและอารินนินจาทีมแมทนะครับก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ตัวของอารีกับลอยเนี่ยเป็นคนขับนั่นเองแล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัวญี่ปุ่นจริงเพราะว่าเราดูจากตัวขาเนี่ยในตรงเท้าเนี่ยมันจะคล้ายกับเกตะไอตัวรองเท้าญี่ปุ่นในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งมันจะคล้ายมากเลยอะ ในฉากต่อมาจะเป็นเจ้าตัว Wi-Fi กับเจ้าตัวคายเนี่ยก็ได้จับมือกันเหมือนว่าเหมือนเป็นคู่ซีกันอะมาแทนสกายเลอร์กันรู้สึกว่าสกายเลอร์น่าจะแบบว่าเหงาแน่เลยหรือว่าแย่งแฟนนะฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่เซเนี่ยมาบุกที่ในสถานที่ลับหนึ่งอะโดยเราไม่รู้นะว่าเป็นสถานที่อะไรแต่เราสังเกตได้ว่ามีผู้คนที่แบบว่าอาจจะเป็นโจรก็ได้นะครับแต่เราลองสังเกตนะมีหลายอาณาจักรที่เราเห็นกันก็คือเมิร์กดินดรอยและก็ เมโลเปียด้วยเราสังเกตที่เราเห็นนะในฉากต่อมาผมจะเห็นมีสัตว์ประหลาดออกมาซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปูนะครับซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้น่าจะเป็นปูด้วยเพราะว่าเรา คือไอตัวเนี้ยผมมองแล้วหน้าตาเหมือนไอตัวหนึ่งอ่ะก็คือเป็น Talon Crab จากไอตัว ใน Counter Strike อ่ะในอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าใครเคยเล่นหรือเปล่าอ่ะไอตัวนี้เนี่ยคือแบบคือด่านเนี้ยที่เคยเล่นแล้วแล้วก็รู้ไปถึงว่าไอตัวนี้คือแบบว่าโคตรน่ากลัวมากแล้วก็ตัวนี้มันมีพิษด้วยแต่อันนี้เนี่ยยังไม่รู้ความสามารถมันเลยอ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเห็นมีผู้คนอ่ะมากำจัดกับพวกไอไคจูตัวนี้น่ะไอตัวปูอ่ะแต่มีตัวละครใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับเราต้องรอติดตามผมว่าเขาเป็นใครกันแน่ในฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากตัวของโซระกับดิยาแล้วก็ไรยูเนี่ยเหมือนกับว่าเขาคาบเจ้าตัวไอ้หนังสือของดร.พาวเวอร์เนี่ยที่ปรากฏตัวออกมาในซีซั่น11นะแล้วก็ถูกเคยพูดถึงในซีซั่น1มาแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวมาแต่เรายังไม่รู้นะว่าเจ้าดร.พาวเวอร์เนี่ยจะปรากฏตัวออกมาหรือเปล่าเราต้องรอติดตามนะผมฉากต่อมาจะเป็นฉากที่ตัวของโซล่าเนี่ยไปเจอกับเผ่าหนึ่งก็คือเป็นอาณาจักรหนึ่งก็คือเป็นอาณาจักรของเก็กโคนะครับก็มาจากของภาคในซีซั่น13อ่ะแต่ยังไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรบ้างเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาให้เราเห็นด้วยรู้สึกว่าเก็กโคเนี่ยใช้พลังโดยการหยุดเจ้าตัวหุ่นยนต์ของเจ้าตัวอิมพีเรียมเนี่ยก็คือว่าสังเกตก็คือมือเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วก็เหมือนมันอยู่กับนิ่งเลยอ่ะในฉากต่อมาเนี่ยก็คือว่าเก็กโคเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าของมันแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นเผ่าอะไรแต่ว่าเป็นอาณาจักรไหนแต่ว่าผมคาดเดาว่าเป็นพวกเผ่าเก็กโคมากกว่าในฉากต่อมาเนี่ยตัวของนีย่ากับโซล่าเนี่ยเหมือนไปเจออะไรบางอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเปิดเจอเหมือนกับคล้ายๆกับหีบสมบัติมากกว่าในฉากต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นฉากที่หุ่นยนต์สู้กับเจ้าตัวโคนีย่าและเมโลเปียและก็เผ่าเก็กโคนั่นเองเพราะว่าเนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ยคล้ายกับช็อคเวฟแต่ตาเนี่ยมันมีคนละตาหลายสีมากเลยอะแต่ตาช็อคเวฟเนี่ยความจริงอะมันมีแค่ตาเดียวอะฉากต่อมาเนี่ยก็คือทั้งเจ้าตัว Wi-Fi แล้วก็นิไคเนี่ยมาเอาพลังงานของมังกรไอตัวใน Temple เนี่ยแต่กลายว่าไปเจอกับพวกผึ้งน่าจะเป็นอาณาจักรผึ้งมากกว่าโดยฉากต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่ผมไปพูดไปอ่ะก็คือตัวโคเนี่ยไปเจอกับนีย่าแล้วก็มาเจอกับพวกเซอร์เปนทีมแล้วก็มาเจอกับอะไรก็ตามเนี่ยมันก็คือเหตุการณ์เดียวกันเลยฉากต่อมาจะเป็นฉากที่ตัวของเจ้าผีเนี่ยต่อสู้กับโซล่าและตัวของนีย่าแต่มันก็ได้โชว์ความสามารถในการปล่อยคลื่นเสียงออกมาได้แต่ไม่รู้ว่าไอ้คลื่นเสียงอันเนี้ยพลังนี้เนี่ยมันคือพลังอะไรเราต้องรอติดตามในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่อารินกับรอยเนี่ยขับหุ่นยนต์ก็อันนี้เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับซูเปอร์เซนไตที่แบบว่าขับหรือไม่ก็แปซิฟิกริมที่ขับ2คนเนี่ยมันก็จะเป็นความอารมณ์เดียวกันเลยอะในฉากถัดไปเนี่ยจะเป็นฉากที่เซเนี่ยได้ขี่มังกรน้ำแข็งนั่นเองก็ตาม signature เลยก็คือเซเนี่ยก็คู่กับมังกรน้ำแข็งในฉากถัดไปเนี่ยจะเป็นฉากที่ตัว ไอตัวโคเนี่ยได้รวมร่างพลังงานแบบว่าได้รับพลังงานใหม่มาก็คือโดยการเอาหินเนี่ยมารวมกลายเป็นหุ่นยนต์ และก็ซื้อผมอะชอบมากเลยอะคือแบบมือโคเนี่ยกลายร่างออกมาเนี่ยจากโคที่ตายไปกลายมาเป็นแบบนี้น่ะก็คือแบบว่าคนชอบเลยอะคือโคเนี่ยมันไม่ได้ตายหรอกแล้วก็เราสังเกตนะว่าการอาสาลักษณะนี้เนี่ยคล้ายกับตัวไลนอกอะในตัวของใน Transformer ภาค Rise of the Beast อะในจักรวาลของ Reboot อะในฉากถัดไปเนี่ยก็คือตัวของอารีเนี่ยได้ใส่ชุดนินจาแล้วก็ยังใช้เจ้าตัวอุปกรณ์สลิงแต่กลายว่ามันมีอุปกรณ์เหมือนกับว่าไม้เท้าอะแต่มันไม่ใช่ไม้เท้าหรอกแต่ผมเคยเห็นไอ้ของนี้มาในเซตหนึ่งอะของตัวอารินอะก็คือเซตที่ผมเพิ่งจะซื้อมาเนี่ยเป็นตัว Biker อะไอตัวของหุ่นยนต์ของ SA Mark 1 ของตัวโซระโดยฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นบอสเจ้าตัวปูนั่นเองหรือก็ไอไคจูนั่นเองนะครับน่าจะโผล่มาจากทะเลแน่อาณาจักรทะเลอ่ะอันนี้คาดเดาเอาเพราะว่ารู้สึกว่าไอตัวเนี้ยนึกถึงไอตัว U4 อ่ะหรือเอา Ultimate Egg หรือ U8 ไอตัวใน Resident Evil อ่ะที่เป็นผสมระหว่างปูกุ้งอ่ะอันนี้น่าจะเป็นปูมากกว่าโดยฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่ตัวของโซล่าเนี่ยได้ใช้พลังแบบว่าอาจจะเป็นพลังของไรยูหรือก็พลังของตัวเองอ่ะก็คือโดยการที่เขาเนี่ยควบคุมพลังได้โดยการเอาชิ้นส่วนของพวกอิมพีเรียมเนี่ยมาใส่ให้กับมังกรอันนี้เนี่ยมันก็นึกถึงในฉากมันนึกถึงบาคุกันมากเลยอ่ะอารมณ์เดียวกับบาคุกันภาค3อ่ะที่เอาเจ้าตัวเซตอะไรสักอย่างที่แบบว่าอุปกรณ์เนี่ยมารวมกันกับบาคุกันแล้วก็รวมไปถึงเอาไอตัว มาสวมเกราะให้กับพวกมังกรได้อะแต่คล้ายๆกับไดโนคิงราชาพันไดโนเสาร์อะไอตัวในอนิเมะอะคล้ายๆกันเลยอะเหมือนกับว่าเอาเกราะมาใส่อะยิ่งใส่เกราะเนี่ยมันอาจจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งอะมันก็เคยมีนะไอตัว Dragon Mat ไอตัวของหุ่นยนต์ที่แบบว่ามังกรเป็นนินรอยต่างหากอะตัวละครต่อไปก็ไม่พูดไม่ได้อะก็เป็นตัวละครใหม่ที่ผมพูดถึงเลยก็คือว่าเรายังไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครแต่หัวแดงเนี่ยนึกถึงเจ้าตัวเลสเกลกับตัว ไอตัวฮักแดงหรือไม่ก็จะเป็นเจ้าตัว ไอตัวหนึ่งของเบนเทนอย่างโฟอาร์มเนี่ยมันก็ยังไม่ได้การเปิดเผยข้อมูลนะว่าเขาเป็นใครกันแน่ ในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นกับดักหนึ่งนะครับก็คือน่าจะเป็นกับดักที่หนีกับพวกแบบว่าเวลาคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะโดนพวกหนามหรือว่าโดนกำแพงหนีเข้าให้อ่ะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นกับดักที่แบบว่าอาจจะน่ากลัวก็ได้นะครับแต่ตัวของไคกับเจ้าตัว Wi-Fi เนี่ยมาเอาอะไรบางอย่างหนึ่งอ่ะก็เหมือนกับไอ้พลังงานของมังกรเนี่ยในฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากที่ตัวของโซลาเนี่ยก็ได้ทำการปลดปล่อยพลังความสามารถที่แท้จริงของเขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้ใช้พลังของไรยูไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ในการใช้สมาธิในการฝึกของเขานั่นเองแต่ ในรูปนี้เนี่ยเราลองสังเกตในฉากนี้เนี่ยก็คือไอตัวข้างขวาเนี่ยเหมือนมันมีตัวละครใหม่ออกมาเนี่ยแต่ถ้าให้คาดเดานะเพราะว่ารู้สึกจะเป็นเจ้าตัวกระดูกอ่ะหรือไม่ก็อาณาจักรกระดูกหรือไม่ก็ซามูไคเนี่ยก็เป็นได้เลยตัวของโซลาเนี่ยน่าจะต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ของอิมพีเรียมนะเพราะว่าเราสังเกตนะหุ่นยนต์น่าจะเป็นของเจ้าตัวเบียทริสนั่นเองนะแต่เขาเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถในการแยกชิ้นส่วนออกไปให้หมดแล้วก็ปลดปล่อยความสามารถออกมาแล้วก็ทำลายมันฉากต่อไปจะเป็นฉากที่ตัวของลอยเนี่ยต่อสู้กับไอตัวทหารของอาณาจักรเมโลเปียแต่เราสังเกตตรงข้างบนเนี่ยเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่รู้นะว่าตัวเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นและเราต้องรอติดตามว่าเขาไปโดนอะไรมาหรือว่าโดนควบคุมมาหรือเปล่าหรือว่าโดนกำจัดเนี่ยแต่ว่ามันก็คล้ายกับฉากในตอนตัวอย่างที่1ของผมนะในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่เจ้าตัวมังกรโซลาเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยพ่นไฟออกมาได้หลังจากที่เขาเนี่ยโดนดูดพลังงานไปหลังจากที่เขาเนี่ยได้แหกคุกออกมาได้ต่อมาผมในฉากต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแขนปูของเจ้าไคจูหรือไอสัตว์ประหลาดตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าไอไคจูนั้นนะมีชื่ออะไรแล้วก็ต้องรอติดตามนะว่าต้องมีชื่อด้วยอ่ะและอย่างสุดท้ายนั่นก็คือตัวของนีย่าและตัวของโซล่าเนี่ยก็ใช้ลูกถีบในการต่อสู้กันอันนี้เนี่ยเป็นการประสานกันและก็ตัวอย่างทั้งหมดก็มีเท่านี้ ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของตัวอย่างเจาะลึกวิเคราะห์ต่างๆในตัวอย่างของ LEGO Ninjago มังกรพังงาด part 2กันซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะได้ดูกันแบบว่านะในเดือนตุลาในวันที่ 12 ตุลาแต่ผมอ่ะจะรีบทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าเนื่องจากว่าตุลาเนี่ยพี่ก็อาจจะรีบทำเพราะว่าในช่วงเดือนกันยาในเดือนนี้เนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ไป มหาลัยก็คือพี่เรียนออนไลน์เพราะว่าเนื่องจากว่ามหาลัยเขาเนี่ย เขาสร้างตึกใหม่แล้วเลยแบบว่าไม่มีเวลาทำ LEGO Ninjago เลยอ่ะ คือแบบว่าก็ดีใจนะที่แบบว่าได้ทำนินจาโกไปเรื่อยๆแล้วก็รีบทำให้จบแล้วก็ก่อนวันที่ 12 ตุลาคมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวกันยาเดือนนี้เนี่ยก็จะมีเกมที่ให้น่าเล่นก็คือทั้งเกมโปเกมอนไอตัวภาค DLC ใหม่อ่ะแต่พี่ยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวกะว่าจะเอาไว้เล่นอีกทีก็คือช่วงเดือนหน้าเลยนะไม่รู้ว่าจะเล่นทันหรือเปล่ากับชาวบ้านเนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันไปหมดแล้วอะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารวมไปถึงตัวอย่างต่างๆเนี่ยพี่ก็วิเคราะห์มามากมายมากเลยอะเพราะว่ามันมีหลาย Easter egg ให้เราได้เห็นนะและอย่างสมมุตินะฉากหนึ่งอะมันมีฉากที่ตัวของ ไอฉากคล้ายๆกับตัวที่พวกเหล่านินจาเนี่ยมาอยู่ที่อาณาจักรไม่ใช่อยู่ที่สำนักของเมืองนินจาอย่างไออารามเนี่ยแต่เราสังเกตนะมีคนที่นั่งอยู่เนี่ยแต่ไม่รู้เขาเป็นใครอันนี้เนี่ยผมสงสัยมากเลยอ่ะเขาเป็นใครกันแน่รู้สึกจะเป็นเจ้าตัวยูเฟรเชียเนี่ยไอตัวละครใหม่ที่เป็นธาตุลมเนี่ยพี่ยังไม่รู้นะว่าเธอจะปรากฏมาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นตัวละครพิกโซ ที่ปรากฏตัวมาแต่ผมยังไม่เห็นพิโซออกมาเลยอ่ะก็อยากให้เขาเนี่ยปรากฏตัวมาหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมมันมี ฉากหนึ่งอ่ะที่ตัวโซล่าเนี่ยกำลังที่จะปล่อยพลังงานแต่กลายว่ามันมีตัวละครใหม่ที่ปรากฏตัวมาเนี่ยไอตัวกระดูกอ่ะผมไม่รู้เขาเป็นไอตัวอาณาจักรของพวกซามูไรหรือเปล่าอ่ะก็ยังไม่รู้นะว่าต้องรอติดตามกันนะและต้องบอกเลยว่าพี่เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รวมไปถึงว่าพี่ไม่ใส่วิดีโอเพราะว่ากลัวจะโดนเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์มากกว่าเพราะว่าที่จริงลิขสิทธิ์เขาก็เก็บค่าหลายอย่างนะ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยน่าจะจบไว้ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยว LEGO Ninjago spoil ตอน 6 อ่ะเดี๋ยวพี่จะรีบทำเพราะว่าก็ทำประมาณตอนดึกอ่ะเพราะว่าพี่ต้องนั่งเก็บรายละเอียดหลายอย่างมากเนื่องจากมันมีค่อนข้างเยอะด้วยอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของ LEGO Ninjago ตัวอย่างใหม่เป็นไงบ้างคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะตื่นเต้นสำหรับในตัว LEGO Ninjago เนี่ยก็คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรอดูแบบว่านะคือแบบอยากรอดูไม่ไหวแล้วอ่ะคือผมก็อยากรอดูเหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าในตัวอย่าง part 2เนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีเหมือนกับไอซีซั่นแรกหรือในภาค 16 หรือเปล่าอ่ะเราต้องรอติดตามผมเพราะว่าถ้าเกิดภาคนี้จบเมื่อไหร่อ่ะพี่ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกหลังดูแล้วก็คะแนนที่ให้เนี่ยก็จะเป็นอย่างไรนะครับเราต้องรอติดตามผมก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้ครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอาจเสียความสนุกสนานครับผมถ้าเกิดมีอะไรข้อสงสัยหรือ ความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาดูกันได้นะครับก็นั่งอ่านทุกคนนั่งไล่อ่านทุกคนด้วยอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ต้องขอบอกนะครับว่าถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดหรือว่าพูดซ้ำหรือว่าพูดแบบเอออะหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เจ็บคอ <laughs> ไม่ไหวคือแบบว่าพูดเยอะเลยแบบว่าต้องใช้แบบว่ามีพลัง energy มากมายมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารผู้กรณีที่ Facebook Fanpage Off Channel ผมก็สามารถติดตามได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพจพี่เนี่ยก็ได้เริ่มอัพลงวิดีโอหลายวิดีโอมากมายนะครับก็อย่าลืมนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็สำหรับใครอยากดู LEGO Ninjago ภาคไทยเนี่ยดูได้ที่ในFacebook ชื่อวรเมธสุสุมินะครับก็อย่าลืมนะครับอ่านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดมีภาค 11 มีภาค 12 13 4 15 16 แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากดู LEGO Ninjago ภาคไทยมังกรพังงาดเนี่ยดูได้ที่ Netflix นะครับก็อย่าลืมนะผมไปสนับสนุนของแท้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ว่าคนไทยอ่ะได้มี LEGO Ninjago ให้เราดูกันเยอะๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ผมคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, Come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. And